สวัสดีครับทุกคนวันนี้ Will Chrisananda นะครับจะพามาเที่ยวย่านเมืองเก่าภูเก็ต ในวันที่ไม่มีนักท่องเที่ยวนะครับผม จริงๆแล้วที่นี่มีนักท่องเที่ยวทุกวันและแน่นหนานะครับผมแต่ว่าวันนี้สาเหตุที่เราไม่เจอนักท่องเที่ยว เป็นเพราะว่าเรามากันตั้งแต่ 8 โมงเช้าเลยนะครับเพื่อที่จะมาเดินรอบๆกับ เมืองเก่าเพื่อชื่นชมความงามของตึกสไตล์ชิโนโปรตุกีสในเมืองภูเก็ตนะครับผม อันนี้จะเหมาะสมสำหรับใครที่ไม่อยากมาเจอนักท่องเที่ยวเยอะๆนะครับผมแล้วก็ไม่จำเป็นว่าต้องมีร้านค้าเปิดให้บริการนะครับ จะเน้นกับคนที่อยากจะมาเดินชมตึกอย่างเดียวนะครับผมก็สามารถมาได้เลยตั้งแต่เช้าๆนะครับ อากาศไม่ร้อนด้วยนะครับผมแล้วก็ไม่มีคนพลุกพล่าน เพราะฉะนั้นวันนี้แนะนำเลยนะครับผมเช้านี้เพิ่งไปมาก็ไม่มีคนอย่างที่วิดีโอนี้ได้โชว์อยู่เลยนะครับผม อันนี้เป็นเวลาประมาณ8โมงครึ่งนะครับ ก็เดินไปรอบๆทั้งหลายๆซอย แล้วก็ ค่อนข้างจะเดินสบายมาก แล้วก็ใครที่นำรถมานะครับ มีจุดจอดรถแน่นอน ถ้ามาช่วงเวลาแบบนี้มีจุดจอดรถแน่นอนนะครับผม แล้วก็เน้นว่าจะต้องจอดในจุดที่ ทาสีให้จอดเท่านั้นนะครับผม จุดไหนที่ไม่ใช่ห้ามจอดเด็ดขาดนะครับตำรวจตรงนี้เขาเคร่งครัดมากๆนะครับ ก็ยังไงใครที่กำลังจะมาเที่ยวภูเก็ต ลองตื่นเช้าสักนิดถ้าอยากได้บรรยากาศชิลๆแบบนี้นะครับ ก็สามารถมาได้เลย แล้วก็หาที่จอดรถที่ไหนก็ได้เลยนะครับผมมีที่จอดรถแน่นอน ครับผม